ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่ดูกันประจำหรือคุณผู้ชมที่มาใหม่ก็แล้วแต่นะครับ การดูดวงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเค วันนี้เราจะมาดูดวง random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่า เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้อ่ามาดูกันเลยนะครับเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการดูดวงนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะสองสำรับนี่ผมจะใช้เพื่อเป็นการเกื้อหนุนพลังงานซึ่งกันและกัน เป็นการเสริมพลังงานซึ่งกันและกันระหว่างไพ่สองสำรับ โอเคนะมาดูกันนะครับ random วันนี้เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะครับนะ อ่าทำใจสบายๆนะครับ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินึกถึงคุณครูบาอาจารย์ นึกถึงบุคคลที่เคารพนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ทำใจว่างๆสบายๆเข้าไว้นะครับ ใบแรกคุณได้ไพ่ โอ้โห The Moon คุณมีความเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับหรือไม่ หรือแม้แต่ความคิดมากในช่วงเวลากลางคืนอะไรแบบนี้นะครับเออ ไม่ต้องกังวลนะครับ นี่เพิ่งจะใบแรกเดี๋ยวมาดูใบถัดๆไปกันนะครับ โอ้เด็กถือถ้วย Page of Cups อืมบางท่านอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับบุตรบริวาร หรือคนที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องการงานใดๆก็แล้วแต่ โอ้โหสามเหรียญ Three of Pentacles คุณมีโอกาสที่จะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้น มีการติดต่อประสานงานเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองของส่วนรวมใดๆก็แล้วแต่ผมมองว่ายังเป็นแนวทางที่ดีอยู่นะครับ ถ้าไม่นับเรื่องความกังวลการนอนไม่หลับ หรือแม้แต่ความคิดกังวลอะไรของคุณช่วงเนี้ย แต่ก็อย่าด่วนเป็นกังวลไปนะครับ เดี๋ยวมาดูใบถัดๆไปกันก่อนนะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาสิ ว่าเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้คืออะไร โอ้ The Hangman คุณไม่ต้องกลัว Hangman นะครับ Hangman นี่บ่งบอกถึงอะไรที่มันยืดเยื้อมานาน โปรเจกต์ระยะยาวก็ได้ การรอคอยบางสิ่งบางอย่างก็ได้ บางท่านอาจจะรอคอยเงินค่าตอบแทน หรือว่าขายของและเขายังไม่จ่ายเงินเช็คยังขึ้นเงินไม่ได้อะไรแบบนี้ หรือแม้แต่คนที่ทำโปรเจกต์ระยะยาว ซึ่งต้องคาดหวังผลในเรียกว่าใช้เวลาทำนานๆ เป็นหลายเดือนหรือเป็นปีกว่าจะเห็นผลแบบนี้ก็ได้ คุณไม่ต้องกลัว Hangman เดี๋ยวมาดูใบต่อไปว่าเขาอยากจะขยายความว่าอย่างไร เออ โอ้สบายสบายบอกแล้วไม่ต้องกลัว Hangman เด็กถือเหรียญ คุณจะมีรายได้มีการเงินที่ดีพอประมาณ อาจจะไม่ดีมากนักแต่เรียกว่าจะยังมีกินมีใช้ตามปกตินะครับ ความเป็นเด็กถือเหรียญถ้าตีตรงๆตามการเงินคือมีกินมีใช้ตามปกติ หรือตีความอีกอย่างว่าบุตรบริวารให้โชคก็เป็นไปได้นะ อืม หรือแม้แต่ถ้าทำโปรเจกต์ระยะยาวทำงานระยะยาวอยู่คุณจะได้ผลตอบแทนโดยลำดับอ่าอย่างเช่นได้รับเงินเป็นงวดๆแบบเนี้ยก็จะได้ตรงตามเวลา หรือถ้าล่าช้านิดหน่อยก็จะได้ตามที่ควรจะได้กันละกันประมาณนี้อ่า โอ้โห The High Priestess ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์เลยนะครับช่วงเวลานี้คุณที่ ทำงานเกี่ยวกับต้องใช้รูปร่างหน้าตาจะโดดเด่นมากดารานักร้องศิลปินพิธีกรยูทูบเบอร์หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำงานออกสื่อนะครับสมัยนี้การทำสื่อมันง่ายเราแทบทุกคนมีกล้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับการออกสื่อโดดเด่นใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์คำว่าใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์นี่ไม่ได้หมายความแค่ว่ารูปร่างหน้าตานะผมหมายถึงว่าการพูดจาน้ำเสียงบุคลิกภาพทุกอย่างความฉลาดเฉลียวความรู้องค์ความรู้ที่มีเอามาใช้ประยุกต์ใช้ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดผู้คนจะชื่นชมคุณมากใบนี้มาแน่นอนที่สุดว่าผู้คนจะชื่นชมคุณมากคุณจะเป็นที่น่าสนใจจะมีผู้ติดตามมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับสมัยนี้เราสามารถมีสื่อโซเชียลเป็นของตัวเองนะครับมีผู้ติดตามได้มากมายแล้วแต่สะดวกเลยนะครับอืม ยิ่งคุณเปิดเผยตัวตนออกสู่สาธารณะมากเท่าไหร่คนยิ่งติดตามคุณมากขึ้นเท่านั้นเอาลองดู ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ค้าขายเดี๋ยวนี้บางทีนะมีร้านค้ามีหน้าร้านไม่พอต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยนะครับอืม โอ้สี่ดาบ Four of Swords คุณอาจจะมีเรื่องที่คิดกังวลดังกล่าวไปตอนข้างต้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนและคุณอาจจะต้องการการพักผ่อนที่มากขึ้นไปด้วยนะครับ The Moon สี่ดาบไม่ต้องกังวล มันเป็นสภาวะของคนที่มีความเครียดความกังวลหรืออาการที่ต้องคิดทำอะไรบางอย่างอยู่อาจจะต้องคิดคนเดียวแก้ไขเองคนเดียวไม่มีเพื่อนคู่คิดแบบนี้เป็นไปได้คุณไม่ต้องกลัวทำใจให้สงบอยู่ในภาวะหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองอะไรแบบนี้คุณจะมีเรียกว่าสติมาปัญญาเกิดอย่างแน่นอนนะครับอืม แล้วเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้จะเป็นอะไรได้บ้างนะ สามไม้เท้ายิ้มเลย Three of Wands ความก้าวหน้ารออยู่ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าทางไกลต่างชาติต่างภาษาตามหน้าไพ่นะเราตีความกันตามความหมายของไพ่ยิปซีสากลเลยนะครับสามไม้เท้าการคาดหวังผลที่รอคอยอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลประโยชน์ที่มาจากแดนไกลต่างชาติการติดต่อสื่อสารเอาจริงๆการสื่อสารออนไลน์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้จนเป็นความคุ้นชินแล้วก็นับเป็นการสื่อสารทางไกลได้เช่นกันนะครับอย่าลืมว่าอินเทอร์เน็ตเชื่อมเราไว้กับคนทั้งโลกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการสื่อสารออนไลน์หรือการเดินทางจริงๆก็แล้วแต่จะนำคุณประโยชน์มาให้คุณหรืออาจจะมีคนต่างชาติต่างภาษาติดต่อมาดีลงานประสานงานแบบนี้เป็นไปได้แต่ก็เช็คให้ดีๆระวังโดนหลอกนะครับเช็คให้ดีว่าเขามีตัวตนหรือไม่ถ้าติดต่อกับคนต่างชาตินะ แล้วก็อืม เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ ขอไพ่ช่วยบอกหน่อยนะครับ โอ้ The Devil โอ้โห Devil มา เจ้าปีศาจไพ่ใบนี้เป็นไพ่มิดีมิร้ายนะครับ บ่งบอกได้ถึงทรัพย์ทางโลกกิเลสความต้องการความปรารถนาอันแรงกล้าเสน่ห์ก็ยังได้ ผมตีความ Devil ตอนนี้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์สืบเนื่องมาจาก High Priestess เมื่อกี้นะ แล้วมี Devil ตามมาหมายความว่าคุณจะยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้นถ้าคุณวางตัวดีๆ บริหารเสน่ห์จากการให้เรียกว่าอยู่ในความถูกต้อง บริหารเสน่ห์อย่าไปมองว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ การบริหารเสน่ห์ในที่นี้ผมหมายความถึงว่าการดูแลตัวเอง การวางตัวให้เหมาะสมอะไรแบบนี้ เสน่ห์ของคุณจะสร้างประโยชน์ให้คุณอย่างมากมาย ไม่ว่าจะในทางการงานหรือเรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ หรืออีกความหมายหนึ่งใบนี้นะ Devil เนี่ยคือคุณจะมีทรัพย์สินทางโลกอุดมสมบูรณ์อ่าทรัพย์สินทางโลกก็บ้านรถเงินทองอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ในเชิงคู่รักคนรักแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ความปรารถนาทั้งหลายมีโอกาสเป็นจริงได้ด้วย Devil ใบนี้มิดีมิร้าย ถ้าเรามีสติอยู่เสมอ Devil จะกลายเป็นคุณประโยชน์อย่างมหาศาลอ่า มาใบต่อไปนะครับ โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles โชคใหญ่กำลังจะมาหรือเปล่า เออ ใบนี้เป็นไพ่ของโชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่จากฟากฟ้าจากมือที่มองไม่เห็น เอาตรงๆใบนี้ใบเดียวคือการมีโชคมีลาภนะครับ การมีโชคลาภอย่าไปตีความว่าจะต้องเป็นการเสี่ยงดวงลอตเตอรี่หวยอะไรอย่างเดียวนะไม่ใช่นะ บางทีเป็นเงินโดยเสน่หาหรือได้สิ่งที่ถูกใจได้ของชอบมาโดยไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะมี plan ไว้แล้ว และทุกอย่างจะเป็นไปตามที่หวังไว้ก็เป็นไปได้ หรือได้เกินคาดนะใบนี้หนึ่งเหรียญ ไม่ธรรมดา ตอนแรกที่มีเด็กถือเหรียญแล้วมีหนึ่งเหรียญมากำกับเพิ่มเติมนี่ยิ่งชัดเจนว่าการเงินคุณจะไม่มีปัญหา อืม สิ่งที่น่าสนใจวันนี้คือการใช้ชีวิตส่วนตัว การงานการเงิน ทรัพย์สินทางโลกและเสน่ห์ เออ เรื่องมหัศจรรย์ของคุณจะเป็นอะไรขอไพ่บอกเพิ่มเติมทีนะครับ อืม โอ้สามดาบรู้ละ คุณไม่ต้องกลัวสามดาบ สามดาบในที่นี้ผมมองว่าเป็นการบ่งบอกว่าอาอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ถูกใจหรือเป็นเรื่องขัดใจเกิดขึ้น อันเกิดจากบุคคลอื่นนะครับ เดี๋ยวขอใบขยายหน่อยสิ ว่าสามดาบจะเป็นอย่างที่ผมคิดไหม ตอนนี้ผมคิดในใจไว้แล้วว่า สามดาบนี้จะบอกว่าอยากให้คุณโฟกัสหน้าที่การงานการเงินไปก่อน อย่าเพิ่งข้องเกี่ยวกับใครมากอาจจะเจ็บปวดหัวใจได้ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูใบขยายซิว่าจะตรงตามที่ผมคิดหรือไม่อ่า เป๊ะ Death สามดาบกับ Death ช่วงนี้โฟกัสตัวเองเยอะๆ อย่าเพิ่งยุ่งข้องเกี่ยวใครมากมาย อย่าคาดหวังสิ่งใดกับใคร อย่าไว้ใจใคร อย่าเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังประมาณนี้ รักตัวเองมากๆ ถ้ามีประเด็นมีกรณีกับใครอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์เชิงชู้สาว หรือจะเป็นความรักความสัมพันธ์แบบเพื่อนกัลยาณมิตรก็แล้วแต่ ต่อให้เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด บางทีเขาอาจจะทำสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจย้ำนะต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตส่วนตัวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่อาจมีบางสิ่งบางอย่างจากเพื่อนจากคนแวดล้อมจากคนใกล้ชิดกระทบใจคุณชัดๆเลยสามดาบกับเดทช่วงนี้นะพบปะผู้คนให้น้อยสังสรรค์ให้น้อย ลดได้ลดงดได้ก็ดีอยู่กับตัวเองเงียบๆพักผ่อนอยู่บ้านสบายๆดีกว่า มุ่งหน้าทำงานทำการทำเงินดีกว่า ตอนนี้ผมมองแล้วเดี๋ยวขอใบต่อไปมาดูหน่อยซิว่าสามดาบกับเดทนี่จะมีทางไปอย่างไรต่อไปนะครับเออ โอเค ตรงเป๊ะไพ่ยิปซีไม่เคยโกหกว่ากันตามตำราสากลแปดถ้วย move on จากอดีตให้ได้ บางท่านมีอดีตความหลังฝังใจบางอย่างอยู่นะครับ ขออนุญาตแนะนำตามตรงว่าอย่าจมอยู่กับอดีตเดินออกมา อดีตเราแก้ไม่ได้มันผ่านไปแล้ว อาจจะจำไว้เป็นบทเรียนสอนใจหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถลืมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พยายามมองมองข้ามไปบ้าง แล้วอยู่กับปัจจุบัน move on มาให้ได้ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีงามกว่าเดิมแน่นอน ดวงดีมาตั้งแต่ใบเปิดใบแรกๆ ถึงจะมีไพ่เหล่านี้ออกมา ผมไม่นับว่าเป็นไพ่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเหมือนกับการถ่วงดุลอำนาจกันอยู่นะ มีทั้งไพ่ดีไพ่ไม่ดี คนเราชีวิตเป็นเรื่องปกติที่จะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีปะปนกันไป คุณไม่ต้องกังวลนะครับนะ ถ้าดีเราก็ว่าดีทำนายกันตามตรง แต่ถ้าไม่ดีเราจะมีวิธีการมีเออวิธีแก้ให้อ่ะสบายใจได้เลยนะครับ อ๋อชัดๆเลยห้าดาบ Five of Swords นอกจากแปดถ้วยเมื่อกี้ตามด้วยห้าดาบ คุณจะถ้าคุณปล่อยวางอดีตได้ แล้วก็คุณอย่าไปอาลัยอาวรณ์เรื่องเก่าๆนะ ขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะครับ อย่าอาลัยอาวรณ์เรื่องเก่าๆที่ผ่านไปแล้ว คุณจะมีทางไปที่ดีกว่าเดิม แน่นอน ขอขยายอีกใบหนึ่ง อืม ฮ่าฮ่า เป๊ะ ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง เขาบอกเราตรงๆไปตรงมาสิบถ้วยออกมา Ten of Cups ผมกล่าวไปเมื่อกี้เอง ไม่ทันขาดคำว่าถ้าคุณปล่อยวางอดีตได้คุณจะเจริญรุ่งเรืองมีความสุขสิบถ้วยออกมาสอดรับเลยทันทีนะครับ เออสิบถ้วยไพ่ครอบครัวสุขสันต์ตีความได้หลากหลายอย่างแรกคือตัวคุณเองครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขดี หรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณจะได้สิ่งที่คุณอยากได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์ตอนแรกที่มีสามดาบมีเดทที่กล่าวไปแล้วว่าไม่ควรข้องเกี่ยวกับผู้คนมากมาย อาจจะหมายถึงคนเก่าๆในสังคม หรือคนแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกันอยู่ตอนนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัว ลองเปิดใจบางส่วนคุณมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ เล็งใครไว้มีโอกาสสมหวัง เออ ความสัมพันธ์คุณยังดีอยู่นะครับถึงจะมี สามดาบมีเดทมีแปดถ้วยมีอะไรก็แล้วแต่ไพ่เหล่านั้นบ่งบอกถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว อย่าจมอดีต มุ่งหน้าเดินหน้าไปออยู่กับปัจจุบันแล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆสิ่งที่ดีกว่ากำลังมาอย่าลืมนะว่าเดทนี่คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตามความหมายหน้าไพ่สากลนะครับเดทมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับเป็นใบเดียวมันอาจจะน่ากลัวแต่ในความหมายของเดทคือการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งมีสิบถ้วยมารองรับขนาดนี้ผมทำนายว่าคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอ้าวสิบถ้วยอุดมสมบูรณ์มา กำลังใจมาแล้วนะอืม ถ้าบอกแล้วว่าทำใจสบายๆ คนเรามีทั้งเรื่องทุกข์เรื่องสุขเรื่องดีเรื่องไม่ดีปะปนกันไปเป็นธรรมชาติจะให้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นไปได้หรือใครจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันมันจะปะปนกันไปขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในดวงชะตาและทุกอย่างมีทางออกนะครับ อ่า ไม่ทันขาดคำแปดไม้เท้า Eight of Wands ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการพุ่งทะยานไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งสอดคล้องกับใบที่แล้วมานะครับที่บอกให้ move on จากอดีตอย่าไปใส่ใจอดีตมากมายก้าวเดินไปข้างหน้าแล้วคุณจะเจอกับอนาคตที่ดีงามอย่างยอดเยี่ยมอืม มาดูกัน เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ผมมีคำตอบในใจละแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่จะเฉลยตรงกันไหมเออมาลุ้นกันนะครับ Judgment ไม่ทันขาดคำ คำพิพากษาพรจากฟ้าสิ่งที่ควรจะได้กำลังมาเรื่องมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดใบนี้รับไว้เลยนะเออ Judgment มาแล้วนะครับ เรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นแน่นอนอืม จะช้าจะเร็วค่อยว่ากันเรื่องเวลาช้าเร็วนี่ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันผมจึงไม่อยากให้ยึดติดเรื่องเวลามากเกินไปไม่ค่อยอยากให้ไป fix ไปยึดติดเรื่องเวลามากมายว่าจะเร็วจะช้าให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับประมาณนี้นะแต่คำว่าเร็วๆนี้มันก็คือเป็นไปได้บางท่านนะอาจจะได้โชคดีวันนี้พรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เร็วๆนี่คือรอไม่นานไม่นานเกินรออ่า สี่เหรียญ Four of Pentacles คิดหวังสิ่งใด อยากทำสิ่งใดโดยเฉพาะยิ่งการสร้างเนื้อสร้างตัวการเก็บหอมรอมริบการเก็บเงินลงทุนทำอะไรสักอย่างจะได้ทำ อ่า แล้วก็ อืม โอ้โห หนึ่งถ้วยยินดีด้วยนะครับ Ace of Cups ความสัมพันธ์ใหม่มาละ อย่าลืมนะจากเมื่อกี้สามดาบเดทแปดถ้วยอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่อดีตย้ำว่าอดีตปล่อยผ่านไปเลย อยู่กับปัจจุบันมองไปข้างหน้าความสัมพันธ์ใหม่สิ่งดีๆมาแล้วสิบถ้วยยืนยันแปดไม้เท้ายืนยัน Judgment ยืนยันและมีหนึ่งถ้วยความสัมพันธ์ใหม่ๆโดดเด่นเออความสัมพันธ์นี้ไม่ได้หมายความเฉพาะเรื่องคู่รักคู่ครองอย่างเดียวบางทีหมายถึงหุ้นส่วนกัลยาณมิตรคนที่จะมาให้ความโชคดีกับคุณด้วยนะครับประมาณนี้ อ่าเวลาบทคนจะโชคดีนะมันดีทุกเรื่องเลยอ่าขอให้เชื่อมั่นนะครับ ยิ่งทำใจสบายๆเท่าไหร่ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆมากเท่านั้นนะลองดูนะครับ สังเกตเถอะเวลารู้สึกเศร้าๆหม่นหมองมันจะมีปัญหารุมเร้าเข้ามาสารพัดแต่ช่วงไหนสบายใจนี่จะมีแต่เรื่องดีๆให้ยิ้มได้ทั้งวันเลยนะ อืม <laughs> ไม่ทันขาดคำพูดไปเมื่อกี้ว่ายิ้มได้ทั้งวัน The Fool ลันลาออกมาเลยคุณเชื่อไหมล่ะเออไพ่ทาโร่ไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาผมเพิ่งพูดไปว่ายิ้มทั้งวัน The Fool ออกมาสอดรับทันทีเลยคุณจะมีความสุขมากขึ้นอ่ะ The Fool นี่ชัดเจนคุณจะมีความสุขมากขึ้นได้ละล้าละลาได้เต็มที่นะครับเต็มที่กับชีวิตนี่ไม่ได้หมายความว่าให้ประมาทนะครับ The Fool ออกมาเป็นความสุขก็จริงแต่ก็ต้องติงไว้นิดนึงว่าขอให้มีความสุขอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทประมาณนี้แล้วคุณจะมีโชคดีโอเค ขออีกสักใบสิ ชีวิตดำเนินมาขนาดนี้แล้วเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้คืออะไร โอ้โหเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์ Nine of Cups สบายใจได้แล้วนะ เมื่อกี้มีทั้งสิบถ้วยหนึ่งเหรียญอ่าหนึ่งถ้วย The Fool เก้าถ้วยออกมาชีวิตอุดมสมบูรณ์แน่นอนนะครับทั้งสิบถ้วยทั้งเก้าถ้วยไม่ได้ออกคู่กันบ่อยๆนะครับประมาณนี้เลยมา ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของวันนี้กันแล้วนะ ดำเนินมาครึ่งทางแล้วโอ้โห ยินดีด้วย พูดไม่ทันขาดคำ Six of Wands หกไม้เท้าเปิดกันเห็นเห็น Victory ไพ่แห่งชัยชนะออกมาคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเคยประสบปัญหาใดๆมานับจากนี้คุณจะมีโชคดีประสบความเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเก้าถ้วยสิบถ้วยหนึ่งเหรียญอุดมสมบูรณ์ทั้งความสัมพันธ์การเงินโชคลาภทั้งหลายมีมาครบ ถ้าจะถามว่าเป็นไปได้หรือที่คนเราจะโชคดีในหลายๆเรื่องเป็นไปได้นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะโชคดีพร้อมกันทุกๆเรื่องมากบ้างน้อยบ้างการเงินดีการงานเด่นผู้คนแวดล้อมดีแบบนี้เป็นไปได้แล้วใบนี้ยิ่งการันตี confirm หกไม้เท้า Victory ไพ่แห่งชัยชนะ Six of Wands คุณคาดหวังสิ่งใดนึกไว้ในใจเลยนะอธิษฐานเลยนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับอะไรที่ไม่เกินวาสนาคุณได้แน่เร็วๆนี้ นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ของคุณนะครับมาดูกันต่ออีกสักหน่อยสิ อ่าขอยืนยันพลังงานหน่อยว่าที่เราดูกันวันนี้มาถูกทางอย่างแท้จริงเออ <laughs> ลุ้นไปด้วยเลยเนี่ยผมในฐานะคนเปิดไพ่ผมก็ลุ้นไปด้วยนะครับนะ โอ้สี่ถ้วย Four of Cups โอเคขอให้ทำใจสบายๆเข้าไว้คนเราพอดวงดีบางทีจะมีผู้คนอยากเข้าหาเราไม่ว่าจะเข้าหาด้วยน้ำใสใจจริงหรือมาหาผลประโยชน์ก็แล้วแต่ปกป้องดูแลตัวเองดีๆแล้วทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ โอเค เจ็ดดาบ Seven of Swords ถ้าใครเคยทำอะไรลับหลังคุณไว้ความจะแตกคุณจะได้ล่วงรู้ความจริงเรียกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมไม่มีใครหลอกคุณได้ไม่มีใครหลอกคุณได้เออมหัศจรรย์ นะครับ อืม เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับดวงดีกำลังมาฟ้ากำลังเปิด อย่าไปฝังใจอดีตย้ำเลยนะครับสิ่งดีๆกำลังมา โอ้โหดีจริง หกเหรียญ Six of Pentacles อ่าคุณจะได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับมีโอกาสเจอสายเปย์ด้วยสายเปย์นี่ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมาเลี้ยงดูคุณแต่หมายความว่าถ้าคุณทำงานกิจการใดอยู่ก็แล้วแต่คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจากคนแวดล้อมถ้าค้าขายจะเจอลูกค้ากระเป๋าหนักซื้อจริงจ่ายจริงซื้อทีละเยอะๆถ้าทำงานธุรกิจอื่นๆก็เรียกว่าจะมีเงินหมุนเวียนเป็นอย่างดีและคุณจะมีโอกาสที่จะเงินเหลือพอไปทำบุญด้วยนี่คือการได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับโอเค เพียงพอสำหรับสำรับแรกเดี๋ยวมาดูสำรับที่สองกันนะครับให้สำรับที่สองยืนยันกันซิว่าที่เราดูกันไปทั้งหมดนั้นจะมีสิ่งใดที่ไพ่สำรับที่สองอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่นะมาดูกันนะ โอ้ สองไม้เท้า two of wands โอเคเรามากันถูกทาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำตอนนี้มีโอกาสก้าวหน้าสองไม้เท้าการมองไปข้างหน้านะครับมองไปข้างหน้าโฟกัสที่ปัจจุบันและอนาคตความหวังที่จะเรียกว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นความก้าวหน้าทั้งปวงกำลังมาอืม โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าความก้าวหน้าทั้งปวงกำลังมาพูดไม่ทันขาดคำ The Empress ครับผมไม่ธรรมดาพลังงานรวมนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดไพ่ The Empress เป็นตัวแทนของตัวแม่นางพญาไพ่จักรพรรดินีความมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมพรั่งพร้อมถ้าคุณผู้หญิงมาดูใบนี้แปลตรงตัวว่าคุณจะมีความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยมีชีวิตราวเจ้าหญิงเลยแบบนี้ถ้าคุณผู้ชายมาดูคุณมีโอกาสได้ดวงนารีอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าให้ผู้หญิงเลี้ยงอย่าไปตีความอย่างนั้นนะนารีอุปถัมภ์คือมีโชคดีจากสุภาพสตรีอาจจะมีเจ้านายผู้หญิงที่ดีหรือแม้แต่ได้คู่ครองที่ดีได้ภรรยาฐานะมั่งคั่งอะไรแบบนี้นะครับกรณีคุณผู้ชายนะหรือไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่เอาเป็นว่า Empress นี่คือความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับขอให้สบายใจได้เลยนะ อ่ามาดูกันต่ออีกสักหน่อยสิครับ ให้ไพ่สำรับที่สองนี้ confirm พลังงาน double ความโชคดีเออ double ความโชคดีเข้าไป โชคดีเป็นสองเท่ายกกำลังสองกันไปเลยแล้วแต่เออ โอ้ย ไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วมั้ง สี่ไม้เท้า เรื่องมหัศจรรย์ของคุณใบนี้เฉลย ที่เราเปิดกันมาแทบจะทั้งหมดนะครับสี่ไม้เท้าไพ่แห่งความมั่นคงความมั่นคงแรกตามหน้าไพ่ตามความหมายไพ่ทาโร่สากลสี่ไม้เท้านี่คือความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินรวยอ้าวรับไว้นะครับผมรับด้วยในฐานะผู้เปิดไพ่อ่าเรามาโชคดีไปด้วยกันนะและความหมายที่สองถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่สี่ไม้เท้านี้นอกจากจะเป็นความมั่นคงรุ่งเรืองด้านการงานการเงินชีวิตและทรัพย์สินแล้วสี่ไม้เท้านี่ยังคือไพ่แต่งงานนะครับยังหมายถึงไพ่แต่งงานการครองคู่ครองเรือนหรือการมีพิธีมงคลใดๆเกิดขึ้นอ่าน้อมรับไว้นะสิ่งดีๆมหัศจรรย์เกิดขึ้นบางท่านที่เคยผิดหวังเสียใจในอดีตมาชีวิตคุณจะพลิกฟื้นอย่างน่าอัศจรรย์นี่แหละเรื่องอัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณนะครับเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณขอเพิ่มอีกสักหน่อย จริงๆแทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วมั้งเนี่ยแต่ขอ confirm ให้ชัดเจนอีกสักหน่อยนะ เออเผื่อมีอะไรดีๆรออยู่อีก โอ้โห ราชาเหรียญ King of Pentacles มารับพลังงานดีๆร่วมกันนะครับผมในฐานะผู้เปิดไพ่ขอรับพลังงานนี้ด้วยและขอมอบพลังงานนี้ให้คุณผู้ชมทุกท่านเรามาโชคดีไปด้วยกันราชาเหรียญ King of Pentacles อภิอภิมหาเศรษฐีรวยยิ่งกว่ารวยใบนี้รวยที่สุดแล้วในสำรับไพ่ยิปซีสากลราชาเหรียญออกมาไม่ว่าคุณจะฐานะอย่างไรอยู่ตอนนี้บ่งบอกถึงว่านี่คือพลังงานของความมั่นคงมั่งคั่งที่กำลังมาหรือมาแล้วในบางท่านใบนี้ไม่ได้ออกกันง่ายๆไม่ได้ออกกันบ่อยๆนะครับเมื่อออกมาแล้วก็ขอให้น้อมรับไว้นะครับประมาณนี้ราชาเหรียญมาแล้วรวยรวยขึ้นอ่ะตามวาสนาเราไม่อาจจะเป็นมหาเศรษฐีได้ทุกท่านแต่ฐานะดีขึ้นแน่นอนเออ ขออีกสักใบ ยิ่งหยิบยิ่งดียิ่งเปิดยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆมาถูกทางแล้วล่ะเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้โอเค โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆมหัศจรรย์ไหมล่ะ หนึ่งเหรียญออกมาคุณครับอย่าลืมนะเดี๋ยว หนึ่งเหรียญนะครับสำรับที่สองมีหนึ่งเหรียญเมื่อกี้สำรับแรกก็มีหนึ่งเหรียญวันนี้หนึ่งเหรียญออกทั้งสองสำรับคุณได้หนึ่งเหรียญสองใบแล้วมีราชาเหรียญด้วย รวยยิ่งกว่ารวยแถมโชคดีว่ากันไปตามความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณแต่ไพ่ไม่เคยโกหกเราทำนายไปตามหน้าไพ่ตรงๆตามความหมายของตำราสากลไพ่ทาโร่บ่งบอกแบบนี้มีทั้งราชาเหรียญและหนึ่งเหรียญออกมาถึงสองใบไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหนนะเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ผมฟันธงให้วันนี้เลยว่าเป็นชีวิตที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นความมั่นคงมั่งคั่งมาแล้วพร้อมโชคลาภตามวาสนารับไว้เลยนะครับโอเค โอเคก็น่าจะเพียงพอสำหรับวันนี้แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับยังไม่จบนะเดี๋ยวจะมีแถมให้อีกหนึ่งใบเอาไว้ช่วยตัดสินใจในการดำเนินชีวิตต่อไปว่าวันนี้พรุ่งนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรไพ่มีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมอยากเสริมในส่วนใดขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โหเก้าเหรียญ สบายใจได้ นอกจากที่ทำนายไปทั้งหมดว่าดวงจะดีขึ้นอย่างมากมายมหาศาลแล้ว ใบสรุปนี้ยังบ่งบอกว่าคุณสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ อยู่อย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับ และคุณจะมีความสุขความเจริญเก้าเหรียญนี่ก็ไม่ธรรมดาบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอน สบายใจได้เลยวันนี้ดวงดีมาก เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นความสุขสมหวังในทุกๆสิ่งที่หวังไว้ที่ไม่เกินวาสนารับไว้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ